ไข่มาถึงแล้วค่ะ ไข่ลูกนะคะ สั่งมาจากในเน็ต ไข่ลูก ลูกไม่ใหญ่นะ ลูกเล็กนะ นี่สั่งตรงมาจากฝั่งลาวเลยนะคะ ไข่เป็ด ไข่ลูก นี่นะคะ หลังจากที่เราสั่งมาแล้วเราก็เอามาล้างน้ำนะคะ ก่อนจะต้มเราต้องเอามาทำความสะอาดก่อนค่ะ เอามาขัด ขัดตรงเนี้ย ถู ถู ถูขี้มันออก ยัง หลังจากล้างเสร็จนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะไปต้มนะคะ โอเคค่ะ หลังจากเราล้างเสร็จแล้วก็เราก็มาตั้งน้ำ ตั้งน้ำต้ม ต้มไข่ลูกใส่ เราก็ต้องใส่เกลือไป ใส่เกลือ อันนี้เกลือนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็ใส่ชูรสนะคะ น้ำมันจะได้นัวๆ ใส่ชูรส โอเคค่ะ แล้วเราก็เอาไข่ลง ไข่เป็ด ค่อยๆ เอาลงนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ จะรอต้มสักประมาณ 20 หรือ 30 นาทีค่ะ โอเคค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ